สวัสดีครับมาพบกันอีกครั้งกับการวิเคราะห์วิจารณ์ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันที่ 5 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2563 จากเว็บไซต์ TDEDKICK.com วันนี้นะครับเรามีทีเด็ดฟุตบอลแบบคัดเน้นๆมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันทุกวันเช่นเคยครับสำหรับวันนี้จะมีคู่ไหนบ้างเรามาติดตามกันเลยครับแต่ก่อนอื่นรบกวนเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ให้กับพวกเราด้วยครับและถ้าพร้อมกันแล้วเรามาเริ่มกันเลย สำหรับฟุตบอลที่น่าสนใจในวันนี้นะครับผมเลือกไปที่รายการฟินแลนด์วิดดุลิก้าผมเลือกไปที่คู่ระหว่างคูพีเอสเปิดบ้านรับการมาเยือนของอินเวสคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 5 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 4 ทุ่มครึ่งตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของคูพีเอสนะครับเปิดสนามซาวอนสโนมัสอารีนาหลังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของอินเวสครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 7 เกมผมขอเลือกไปที่ 5 เกมจะเห็นได้ว่าทางเจ้าบ้านนะครับชนะ 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลยโดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดุลิก้าเมื่อวันที่ 17 เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับอินเวสเสมอกับคูพีเอสไปด้วยสกอร์ 0-0 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของด้านเจ้าบ้านนะครับพวกเขาชนะ 13 เสมอ 4 และแพ้ 3 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 4 เสมอ 0 และแพ้ 1 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อวันที่ 1 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับ CFR คูนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของคูพีเอสผลคือ CSR คูชนะไป 3-1 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับพวกเขาชนะ 8 เสมอ 5 และแพ้ 7 เกมหากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกมโดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการฟินแลนด์เวียดุลิก้าเมื่อวันที่ 27 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับอินเวสเปิดบ้านรับการมาเยือนของ TPS ตูคูผลคืออินเวสชนะไป 4-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่คูพีเอสต่อครึ่งควบลูกเลยครับผมหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างคูพีเอสนั้นค่อนข้างดีกว่าผมจึงขอมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 5 เกมนั้นก็เป็นในทิศทางเดียวกันทางเจ้าบ้านอย่างคูพีเอสนั้นชนะไป 3 เสมอ 2 และไม่แพ้เลยถือว่าฟอร์มนั้นค่อนข้างดีในวันนี้จากการที่คูพีเอสต่อมาครึ่งควบลูกนั้นผมเชื่อได้ว่าคูพีเอสนั้นสามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่คูพีเอสครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำเพราะดูในโมเมนตัมของสกอร์แล้วไปในทิศทางที่ค่อนข้างต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่ที่ 2 กันเลยนะครับ ผมเลือกไปที่รายการเนเธอร์แลนด์ จูปิแลร์ลีก ผมเลือกไปที่คู่ระหว่าง FC ออสเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์เรสคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 5 เดือนตุลาคม ปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลาตี 2ตรงตามเวลาของบ้านเราครับผม โดยทางด้านของ FC ออสนะครับเปิดสนามฮีเซนยาชิสตาดิโอหลังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของดอร์เรสครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกม ทางเจ้าบ้านนั้นชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการเนเธอร์แลนด์ จูปิแลร์ลีกเมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับ FC ออสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของดอร์เรสผลคือดอร์เรสบุกมาชนะด้วยสกอร์1-3 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 1 เสมอ 13 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาไม่สามารถชนะได้เลยเสมอ 1 และแพ้ไปถึง 4 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการเนเธอร์แลนด์ จูปิแลร์ลีกเมื่อวันที่ 26 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้ครับมาสทิสนะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของ FC ออสผลคือมาสทิสชนะไป 3-0 แล้วครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 2 เสมอ 12 และแพ้ 6 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 1 และแพ้ 3 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการเนเธอร์แลนด์ จูปิแลร์ลีกเมื่อวันที่ 25 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับดอร์เรสเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เซอัตมาเยาวชน ผลคือดอร์เรสชนะไปด้วยสกอร์ 2-0 ครับผม และในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่ FC ออสต่อมาเรทราคาปปหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นว่าทีมเยือนอย่างดอร์เรสนั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นในทิศทางที่ไม่ค่อยดีผมจึงขอไปดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 4 เกมนั้นเป็นทางเจ้าบ้านอย่าง FC ออสนั้นค่อนข้างดีกว่าจาก 4 นัดนะครับชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 1 เกมในวันนี้จากการที่ FC ออสต่อมาเรทราคาปปนั้นผมเชื่อได้ว่า FC ออสสามารถทำได้ขอเชียร์ไปที่ FC ออสครับผมและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับในคู่นี้ผมขอเชียร์ไปที่สกอร์ต่ำครับผม เรามาต่อกันในคู่สุดท้ายคู่ที่ 3สำหรับวันนี้กันเลยนะครับผมเลือกไปที่รายการบุนเดสลีกา 2 เยอรมันผมเลือกไปที่คู่ระหว่างเนิร์นแบร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์มสตัดท์นะครับคู่นี้แข่งขันกันในคืนวันที่ 5 เดือนตุลาคมปีพ.ศ. 2563 แข่งขันกันในเวลา 1:30 ตามเวลาของบ้านเราครับผมโดยทางด้านของเนิร์นแบร์กนะครับเปิดสนามแม็กเมอร์ล็อกสตาดิโอหลังเหย้าของเขาเพื่อรับการมาเยือนของดาร์มสตัดท์ครับผม สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์พวกเขาพบกันมา 2 เกม โดยทางเจ้าบ้านนั้นไม่สามารถชนะได้เลยทำดีสุดเพียงแค่เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกม โดยนัดล่าสุดที่พวกเขาพบกันนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 เยอรมัน เมื่อวันที่ 23 เดือนกุมภาพันธ์ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเนิร์นแบร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของดาร์มสตัดท์ผลคือเจ้าบ้านเนิร์นแบร์กแพ้ไปด้วยสกอร์1-2 ครับผม สถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านเจ้าบ้านนะครับ พวกเขาชนะ 5 เสมอ 6 และแพ้ 9 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 และแพ้ 2 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 เยอรมันเมื่อวันที่ 27 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับเนิร์นแบร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซนเฮาเซนผลคือเนิร์นแบร์กชนะไป 1-0 ครับผม เรามาดูกันในส่วนสถิติ 20 เกมหลังสุดของทางด้านทีมเยือนกันบ้างนะครับ พวกเขาชนะ 10 เสมอ 5 และแพ้ 5 เกม หากดูสถิติย้อนหลัง 5 เกมหลังสุดจะพบว่าพวกเขาชนะ 1 เสมอ 3 และแพ้ 1 เกม โดยมีเกมที่น่าสนใจนะครับอยู่ที่รายการบุนเดสลีกา 2 เยอรมัน เมื่อวันที่ 26 เดือนกันยายน ปีพ.ศ. 2563 นัดนี้นะครับดาร์มสตัดท์เปิดบ้านรับการมาเยือนของจอห์นเลเกนเบิร์ก ผลคือเสมอกันไป 0-0 ครับผม ในส่วนของคู่นี้นะครับสถาบันถูกต้องตามกฎหมายเปิดเรทราคามาที่เนิร์นแบร์กต่อมาเรทราคาปปหากดูฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับจะเห็นได้ว่าเจ้าบ้านอย่างเนิร์นแบร์กนั้นค่อนข้างดีกว่าเล็กน้อยแต่ก็เป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีผมจึงมาดูสถิติการพบกันเองของทั้งคู่นะครับตามข้อมูลบนเว็บไซต์ที่พวกเขาพบกันมา 2 เกมนั้นเจ้าบ้านอย่างเนิร์นแบร์กไม่สามารถชนะได้เลยทำได้ดีสุดเพียงแค่เสมอ 1 และแพ้ไป 1 เกมในวันนี้จากการที่เนิร์นแบร์กต่อมาเรทราคาปปผมขอเสี่ยงไปที่เนิร์นแบร์กครับผมขอเชียร์เนิร์นแบร์กและหากให้วิเคราะห์สกอร์สูงต่ำจากเรทมาตรฐาน 3 ลูกนะครับจากการดูโมเมนตัมของสกอร์แล้วส่วนใหญ่ไปในทิศทางที่ค่อนข้างสูงในวันนี้ผมขอเชียร์สกอร์สูงครับผม ส่วนข้อมูลคู่อื่นๆและรายละเอียดต่างๆเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์ tdedkick.com สดทุกแมตช์ครบทุกคู่รู้ผลเร็วก่อนใครส่วนการวิเคราะห์ฟุตบอลในวันนี้ขอเป็นอีกหนึ่งช่องทางในการประกอบการตัดสินใจเพื่อนๆสามารถตามได้สวนได้ไม่ว่ากันครับผมและในส่วนของวันนี้ตัวผมต้องขอลาไปก่อนขอเพื่อนๆเชียร์บอลอย่างมีความสุขและพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ